แชร์ความคิดความเห็นนะครับเกี่ยวกับเงิน 10,000 บาทเฟส2นะครับหัวข้อ topic วันนี้มีคนแชร์มาว่าคงหมดหวังที่จะได้เงินหมื่นแล้วนะครับเพราะได้มือถือมาแล้วก็ลงทะเบียนไม่ทันเดี๋ยวเป็นกำลังใจให้ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับใครมีความคิดความเห็นอย่างไรลองแชร์กันเข้ามาแต่ขอให้นะครับพิมพ์มาด้วยความสุภาพนิดนึงนะ คนนี้แชร์มาว่าเศร้าคงหมดหวังที่จะได้เงิน 10,000 แล้วนะครับไม่เป็นธรรมเลยได้มือถือมาลงทะเบียนไม่ทันแอปทางรัฐเองก็ยังมีจุดอ่อนมาตัดสิทธิ์พึงมีพึงได้โดยไม่ควรเฟสก่อนหน้าก็ไม่เห็นต้องลงทะเบียนในแอปนี้เลยนะครับใช้ฐานข้อมูลราชการทั่วไปก็ได้อยู่แล้วไม่ใช่หรือนะครับ ก็ หมดสิทธิ์แล้วจริงไหมนะครับสำหรับคนที่มีสมาร์ทโฟนแล้วก็ลงทะเบียนไม่ทันไม่ได้เฟส1เฟส2หมดสิทธิ์แล้วนะก็พูดว่าณตอนนี้นะเท่าที่ข้อมูลออกมาคือหมดสิทธิ์แล้วนะครับแต่สำหรับคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนหรือมีสมาร์ทโฟนแต่ไม่ค่อยได้ใช้อินเทอร์เน็ตเลยนะครับเพราะว่าเขาวัดกันที่ปริมาณการใช้อินเทอร์เน็ตว่าเกิน500 เมกะบิต500 เมกะไบต์หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่เกินก็แสดงว่าคุณยังอยู่ใน ขอบข่ายของผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนซึ่งสามารถที่จะไปลงทะเบียนและได้รับเงิน 10,000 บาทเป็นเงินสดด้วยนะส่วนเฟส 3 จะเป็นของคนที่ลงทะเบียนมาแล้วอายุตั้งแต่นะครับ16 ปีบวกขึ้นไป นะครับ จะอยู่ในเฟส 3 ซึ่งเฟส 3 เนี่ยเดี๋ยวคงดูกันว่าจะมีการแบ่งโอนยังไงนะครับแบ่งโอนเป็นช่วงอายุหรือแบบไหนนะครับอย่างไรแต่คาดว่าถ้าเอาคุณสมบัติมาคัดแล้วคุณสมบัติผ่านน่าจะได้นะครับเฟส 3 น่าจะได้คนที่ลงทะเบียนมาแล้วก็ผ่านคุณสมบัติก็น่าจะได้นะครับแต่เป็นในรูปแบบของเงินดิจิทัลนะครับไม่ใช่เงิน 10,000 บาทที่เป็นเงินสดแล้ว นะครับ คนนี้แชร์มาว่าผมเองก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ลงทะเบียนไม่ทันนะครับไม่เป็นโทษทีเพราะว่าไม่มีใครบอกและไม่รู้เรื่องแอปของรัฐบาลว่าเขาจะต้องลงทะเบียนกันยังไงทุกวันนี้ต้องรอให้รัฐบาลเปิดลงทะเบียนใหม่อีกครั้งหนึ่งถ้ารัฐบาลจะช่วยเหลือผู้สูงอายุจริงๆก็น่าจะเปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุลงทะเบียนไม่ทัน ได้เห็นใจด้วยนะครับ นะครับก็เห็นใจ ร่วมกันนะครับผมก็ อยากให้ผู้สูงอายุทุกคนนะครับที่ คุณสมบัติได้เนี่ยนะครับได้กันทุกคน แม้จะไม่ลงทะเบียนก็ตามนะครับแต่แน่นอนละเราเป็นแค่หนึ่งในกระบอกเสียงแค่นั้นเองที่ส่งเสียงเราทำอะไรมากไม่ได้นะครับเราพูดอะไรมากไม่ได้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านมีความคิดความเห็นเป็นประการใดลองแชร์กันเข้ามานะครับ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น 1. การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2. นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ 3. มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4. นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็ 3 ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน QR Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่าน Mobile Banking นะครับและอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น QR Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก 3 ปี หรือปรับ 300,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปี หรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน QR code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ
ก่อนจากกันนะครับติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากหุ้นกู้นะครับพันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับ ASUNGHA นายหน้าเรื่องราวดีๆ ข่าวสารโดนๆนะครับผ่าน channel ASUNGHA REVIEW นะครับมีเรื่องราวให้เสพนะครับหลากหลายมากแล้วก็การคำนวณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe มี playlist มากมายนะครับให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ใน playlist นี้นะครับเลือกได้เลยนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับถามได้มาเลยนะครับตอบให้นะ